สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนสารกรองครับเครื่องกรองน้ำครับ ที่ใช้ภายในบ้านนะครับเป็นไงไปดูกันนะครับ เราจะมาเปลี่ยนสารกรองเครื่องนี้ครับเครื่องกรองน้ำครับ เราจะมาเปลี่ยนคาร์บอนกันครับ คาร์บอนเป็นหน้าตาไงเดี๋ยวจะได้ชมครับวันนี้ครับ เราจะเปลี่ยนเราจะถอดของเก่าออกก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องกรองน้ำครับ กรองออกมาในน้ำสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานครับ ไปครับดูกันครับเราก็เริ่มถอดฝาบนแล้วนะครับ มืดๆครับอากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับจะมืดๆหน่อยครับแสงไม่ค่อยมี นี่ครับ นี่ครับฝา ฝาที่ถอดออกเมื่อกี้นะครับ นี่ เป็นสแตนเลสครับ ต่อไปเราก็จะถอดฝาล่างครับฝานี้ครับ นี่ครับ ถอดแล้วครับ เริ่มถอด ยูเนียนครับออกมาทั้งชุดตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับออกมาทั้งชุดแล้วจะยกกองเทเลย เราไม่ถอดฝานั้นนะครับฝานั้นแล้วเราไม่ถอดแล้ว ก็ถอดออกแล้วนะครับ หน้าหน้าเครื่องครับเขาเรียกว่าหน้าเครื่องเครื่องกรองหน้าเครื่อง นี่ครับ นี่ครับ ถอดออกแล้วนะครับ นี่ครับก็ทยอยถอดออกนะครับ ถอดออกทีละนิดทีละชิ้นทีละชิ้นครับ นี่ครับแล้วก็เริ่มเอาออกมาแล้วครับสารกรองอยู่ที่อยู่ข้างในครับ นี่ครับ นี่ครับคือสารกรองที่อยู่ในในถังครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับนี่ ใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับนี่คือเรียกว่าเขาไป เอ่อเขาเรียกว่าคาร์บอนนะครับ คาร์บอน ที่เขาผลิตมาจากถ่าน ถ่านหุงต้มครับเขาจะมาบด ให้เป็นลูกเล็กๆขนาดนี้ครับแล้วมาเอา สำหรับกรองน้ำครับ ใครไม่เคยรู้ก็นี่ครับคือความรู้ใหม่ของท่านนะครับนี่เราได้อธิบายให้ท่านฟังแล้วครับว่า คาร์บอน ผลิตมาจาก ถ่านหุงต้มครับ ถ่านหุงต้มครับนี่ครับ ที่เขาจะไปเอาไปบด ให้มันละเอียดเป็นขนาดนี้ครับ สามารถเอามาทำเครื่องเอ่อกรองน้ำครับ นี่ครับ กรองน้ำให้สะอาดครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยครับ นี่คือคาร์บอนนะครับ รอชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็จับเทเลยครับ ครับนั่นให้ช่างพี่มาหาครับกำลังล้วงอยู่ครับ ล้วงสารกรองครับคาร์บอน ออกมาครับ ก็เยอะพอสมควรครับ เราก็สอบมาใส่ ต้องแบกลงไปข้างล่าง อันนี้อยู่ชั้นสี่ครับ นี่ครับ มันเป็นอะไรที่ดำมากเลยครับ แปลกไหมครับ แต่กรองน้ำออกมาโคตรใสเลยครับพี่น้อง อย่างใสเลยครับ สีดำๆแบบนี้นะครับกรองน้ำออกมาอย่างใสเลย อย่างสะอาดเลยถังหมดแล้วนะครับ เราจะบรรจุใส่กระสอบ แล้วก็จะเอาไปทิ้งข้างล่าง เอาไปไว้ข้างล่างครับ เพื่อทำการตากแดด แล้วจะเอาไปใส่ใช้อย่างอื่นต่อครับ นี่ครับไปถังหมดแล้วครับ เราเหลือแต่ฉีดน้ำล้างถังครับ นี่ครับ สีดำแต่กรองน้ำสะอาดนะครับ ตอนนี้แล้วก็เก็บกวาดเกลี้ยงแล้วนะครับ รอแต่ฉีดน้ำล้างในถังสายยางเอาไปล้างตรงนี้นะครับ นี่ครับและนี่คือเราตั้งเข้าที่เดิมแล้วนะครับ ตั้งเข้าที่เดิมแล้วรอประกอบหน้ากองครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบหน้ากองเป็นลำดับต่อไป พอประกอบหน้ากองเสร็จปุ๊บเราก็จะเทสารกรองลงไปในถังนะครับ ในถังนี่เราประกอบหน้าเครื่องเข้าไปแล้วครับ นี่ครับหน้าเครื่องกรองนะครับ ใส่เกจใส่อะไรเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับช่างมหากำลังขันอยู่ครับ
กลับเลยครับช่างเล็ก
อันดับต่อไปแล้วก็จะเทสารกรองนะครับ เทขวด นี่ครับอันดับแรกเราก็จะเทขวดลงไปก่อนนะครับ นี่ครับก้อนขวด ก้อนขวดเราก็จะเทไปสักเศษหนึ่งส่วนสี่ของของถังนะครับ ก้อนขวดนี่มันจะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักไม่ให้มันลอยขึ้นมาเวลาเปิดน้ำล้างเวลาข้างในอ่ะ เราจะใช้การกรองนะครับ ก้อนขวดก็เป็นก้อนหินธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับ แต่เราเขาจะมาขัดเป็นลูกกลมๆครับ เพื่อจะไม่ให้มัน เอ่อ ไปอุดตันรูครับ ตัวนี้จะช่วยได้มากมากเลยครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับผม
มีอะไรต้องแสดงอีกไหมครับ
ไม่มีนะครับพอแล้วนิดๆหน่อยๆครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ นี่ครับกำลังเทขวดครับ ขวดหรือว่าก้อนหินนะครับ นี่ครับ เราจะเทให้หมดถุงนะครับ ทีนี้เราเทขวดเสร็จแล้วก็จะตามด้วยคาร์บอนนะครับ และนี่คือครับคาร์บอนของใหม่ครับเราแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ คาร์บอนครับ
น้ำอาบไม่ใช่น้ำกิน
นี่ครับ เราซื้อใหม่มาครับสองกระสอบ แล้วจะใส่ลงไปข้างในนี่ครับเทคาร์บอนแล้วครับ เอาคาร์บอนใส่แล้ว นี่ครับหรือคือคาร์บอนครับสีดำแต่กรองน้ำใสสะอาดมากเลยครับ เราจะใส่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็ม พอยังเต็มยัง
พอละ
โอเค คาร์บอนเต็มแล้วนะครับเราก็จะปิดฝา ปิดฝาเพื่อจะเปิดน้ำเข้าข้างในครับ ใช้น้ำ ล้างภายในด้วยครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ เสร็จงานแล้วครับปิดฝาเปิดน้ำแล้วครับ นี่ครับทุกอย่างอยู่รูปเดิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปรับชมคลิป ทางของช่องเล็ก ช่างเล็กซ่อมได้ครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ ให้ความเมตตานะครับ เพื่อนๆทุกคน นี่ครับวันนี้ก็จบไปแล้วงานสำเร็จไปด้วยดีครับ นี่คืองานเปลี่ยนสารกรองครับ หรือ ภาษาช่างเรียกว่าคาร์บอน โอเคครับ ก็ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ